สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่เขียนคอมเมนต์แนะนำข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไม่เกินจริงเลยนะ แฟนๆโซเชียลเขาเริ่มบ่นกันแล้วนะ ไม่เห็นหน้าคู่หลิงออมอ่ะ แล้วมันเหมือนอาการเหมือนลงแดง บางคนใช้คำว่าโดนพิษหลิงออมเข้าให้ เออจริงๆ มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ก็คือตามปกติซีรีส์ใจซ่อนรักเวลาออนวันจันทร์ทุกวันจันทร์ก่อนหน้าที่ซีรีส์ออนทุกสัปดาห์น้องหลิงน้องออมมีอีเวนท์ที่จะต้องเข้าตึกเตยเพื่อไปพบปะกับเหล่าแฟนคลับที่มารอตรงตึกเตยใช่ปะคราวนี้ซีรีส์จบ แฟนๆก็ไปต่อไม่ถูกใช่ปะเอ๊ะแล้ววันจันทร์ฉันจะไปไหนดีใช่ไหมแต่ก็ยังคงมีแฟนๆไป รอน้องหลิงน้องออมอยู่ ก็รอไปไม่แน่ใจว่าเขารู้มาก่อนหรือเปล่าว่าน้องหลิงน้องออมจะเข้าอย่างจันทร์ที่ผ่านมาเนี้ย จะเห็นได้ว่าเนื่องจากไม่มีกำหนดการออกมาใช่ไหมว่าน้องหลิงน้องออมจะเข้าไหมแต่ก็ยังคงมีแฟนคลับยืนหยัดหนาแน่นเนาะเข้าไปรอน้องหลิงน้องออมบางคนทำงานอยู่ที่ตึกเตยใช่ป่ะพอน้องหลิงน้องออมเข้าก็รีบแบบโพสต์ โพสต์ลงเฮ้ยน้องเข้าแต่ละคนถ้าอยู่แถวนั้นก็จะตามมาต้อนรับน้องหลิงน้องออมแต่บางคนอยู่ไกลเขาไม่รู้มาก่อนเขาก็ไปไม่ทันเขาก็ไม่เลยไม่ได้ไป แต่ก็จะยังเห็นเนาะมีทั้งแฟนไทยแฟนเทศเนาะไปรอรับน้องหลิงน้องออมอยู่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราได้ช็อตหวานฟินเวอร์สนุกสนานจิ้นกันสนั่นสวะเออจิ้นกันสนั่นหวั่นไหวเออต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม อย่างล่าสุดวันจันทร์นี่คือเสิร์ฟโมเมนต์ฟินจิกหมอนกันเต็มๆนะน่ารักน่ารักในห้องซ้อม วิ่งเล่นไล่จับกันบางคนสื่อโซเชียลจีนนะพวกแฟนๆเขาก็ใส่เสียงพากย์ให้เลยว่าเหมือนกับพระราชาวิ่งไล่จับนางสนมอย่างเงี้ยบอกนางสนมรอก่อนเดี๋ยวฉันจะจับเธอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นกันไปแล้วเมื่อวันจันทร์เช่นเดียวกันที่น้องหลิงน้องออมอ่ะ น่าจะวันจันทร์นะน้องหลิงน้องออมเริ่มไปเล่นในเว่ยปัวแล้ว นะเออแฟนๆชาวจีนดีใจกันใหญ่แบบรอมานานแล้วเมื่อไหร่จะมาเล่นเว่ยปัวคือน้องสองคนอ่ะเปิดเว่ยปัวพร้อมๆกันใช่ไหม account แต่ยังไม่ค่อยมีเวลาไปศึกษาเล่นดูมาก และเนื่องจากมันใช้ภาษาจีนอย่างน้องออมติดโซเชียลแต่น้องออมก็ยังไม่กล้าไปทำอะไรมากใช่ไหมในเว่ยปัวเพราะมันเป็นภาษาจีนล้วนๆคราวนี้เห็นบางคอมเมนต์ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่บอกว่า น้องออมบอกยังเล่นไม่ค่อยเป็นแล้วรอนาโอ๊ตอะไรสักอย่างใช่ไหมมีแฟนคลับบางท่านต้องขอขอบพระคุณสำหรับข้อมูลจริงๆนะ เออก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครคือนาโอ๊ตแต่เท่าที่รู้ที่แฟนคลับชาวจีนเขาวิดไว้กันใหญ่ก็คือน้องออมหลังจากหายไปสักพักจากเว่ยปัวแล้วก็กลับมาอีกทีก็คือมาตามปอป้อใช่ป่ะแล้วเป็นข่าวประเด็นกันเฮ้ยคือคนจีนเขาจับสังเกตละเอียดเฮ้ยหายไปตั้งสิบวันแล้วอยู่ดีมาโพสต์ตามปอป้อ หลังจากนั้นน้องออมก็มา แก้ข่าวลือต่างๆว่าไม่เป็นความจริงปอป้อเป็นพี่ฉันอย่าพึ่งใจเย็นๆใช่ไหมอ่ะก็สยบข่าวลงไปหลังจากนั้นไม่รอนานค่ะน้องออมโพสต์ไปต่อทันทีเลย ให้หลิงหลิงเค แล้วก็โพสต์ภาพแค่เฉพาะตาของน้องหลิงกับน้องออมทั้งคู่แค่เนี้ยโอ้โหกรี๊ดสนั่นกันเลย ทำให้ยอดติดตาม follower ของน้องออมวันเดียวเออไม่ใช่วันเดียวโพสต์เดียวก็น่าจะวันเดียวด้วยแหละพอดีเขาโพสต์กันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอไม่มีเวลาทำ ภายในนั่นล่ะเออโพสต์เดียวเท่านั้นน่ะยอด follow ขึ้นมาอีก สองหมื่น เลยอะ โพสต์เดียวโพสต์สั้นๆแค่นี้ด้วยไม่ได้มีอะไรเลยแค่รูปภาพแล้วก็ให้หลิงหลิงเคจบ เนี่ยเขาบอกโอ๊ย ให้มันรู้สมั่งอานุภาพแฟนดอมหลิงออม ที่เมืองจีน ขอให้ keep คู่ relationship กับน้องหลิงอะ ฉันสนับสนุนเต็มที่ยอด follower เพิ่มเลย สองหมื่น ภายในโพสต์เดียวส่วนน้องหลิงหลิงก็ไม่น้อยหน้าคิดว่าเขา tag team กันแล้วล่ะ น้องหลิงหลิงก็มาโพสต์ขอบคุณในเว่ยปัวเนี่ยค่ะเป็นภาษาจีนอย่างนี้เลย ว่าขอบคุณนิตยสาร โม เวอร์ใช่ไหมโมโมเวอร์ใช่ไหมขอขออภัยถ้าอ่านผิดนะที่น้องออมมีพูดภาษาจีนด้วยอ่ะ เออเป็นภาคภาษาจีนฉบับภาษาจีนนะที่มาเป็นสักขีพยานในความโมเมนต์ความสุขของพวกเราใช้คำว่าพวกเรานะคะจะหมายถึงใครล่ะไปคิดกันเอาเองน้องหลิงใช้คำว่าพวกเราที่มาเป็นคือนิตยสารอย่างเงี้ย สรุปนะน้องหลิงบอกว่าขอบคุณนิตยสารจีนที่มาช่วยเป็นสักขีพยานในโมเมนต์ความสุขของพวกเราเน้นว่าพวกเราขอบคุณนิตยสารนะคะแล้วก็แปลเป็นภาคภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แฮชแท็กลิงออมนู่นนี่นั่นนิตยสารด้วย นะแล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็ส่งไปให้ถึงน้องออมด้วยนะเรียกได้ว่าโพสต์นี้ของน้องหลิงก็แบบกรี๊ดวิดไว้กันอีกแล้วคือสองคนนี้ตอนนี้แค่หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นประเด็นได้เลยจริงๆแล้วก็ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะเขาบอกว่าอะไรรู้ว่าขำมาก บอกว่าเนี่ย ทั้งวี่ทั้งวันนะฉันไม่เป็นอันทำอะไรแล้วอะคลั่งรักสองคนนี้หนักมากตอนนี้นะในหัวนะ มีแต่คู่นี้อะฉันเสร็จเลยงานนี้ลูกเลิกไม่อยากจะไปรับแล้วเนี่ยข้าวก็ไม่อยากจะกินรู้สึกว่าตอนนี้นอนยังไม่อยากจะนอนเลยคือเอาแต่ หมกมุ่นบ้าคลั่งคู่นี้อะแล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะ นะคะหลายคนขำใหญ่เฮ้ยเธอลูกน้อยเธอเธอก็ไปรับหน่อยเฮ้อะนะแล้วก็หัวเราะกันแซวกันไปแซวกันมาเขาบอกก็ในหัวฉันมีแต่คู่นี้อะฉันใส่อะไรอย่างอื่นลงไปในหัวฉันไม่ได้แล้วคือไม่มีที่เหลือให้สำหรับอย่างอื่นแล้วทั้งหัวมีแต่คู่หลิงออมเขาบอกเฮ้ยเป็นเหมือนกันหรอใช้คำว่าเป็นเหมือนกันหรอแสดงว่าตัวเองก็เป็นเหมือนกัน แต่ละคนหัวเราะนะคะน้ำมูกน้ำตาไหลกันหมดน้ำมูกเหมือนพี่หลิงไปแล้วน้ำมูก <laughs> นะถ้าใครตามทันจะมีคลิปหนึ่งอะที่น้องหลิงสะกดผิดน้ำมูกเป็นน้ำมูกอ่านะ อันนี้เขาบอกอุ๊ยอาการเดียวกันเลยอะป่วยโรคเดียวกันบอกเธอเสร็จแล้วงานนี้เธอเกมแล้วโดนพิษเข้าไปอย่างจังเบอร์โดนพิษหลิงออมเขาชอบใช้คำนี้คนจีนอะโดนพิษหลิงออมเข้าไป นะเธอเธอไม่ได้เป็นแค่คนเดียวนะฉันก็เป็นโรคนี้เหมือนกันขำเนาะแบบเฮ้ยเขาจริงจังนะเว้ยจริงๆนะไม่พอนะยังมีเหตุการณ์เรื่องเล่าขำๆของน้องหลิงอีก มีแฟนคนหนึ่งเอามาเล่าเขาบอก เขาส่งไปถามน้องหลิงโดยตรงเลยอะว่าพี่หลิงพี่หลิงเล่น TikTok จีนบ้างสิโตอินเขาเรียกโตอินนะเป็น TikTok ภาคเวอร์ชันของคนจีนเขาจะใช้คนละเวอร์ชันกับของทั่วโลกอย่างเรา TikTok ใช่ป่ะก็เล่นกันทั่วโลก แต่ของคนจีนเขาจะเป็นเวอร์ชันเฉพาะของเขาภาษาจีนล้วนๆเรียกว่าโตอินแต่จริงๆมันก็คือ TikTok อะค่ะบอกพี่หลิงพี่หลิงเข้าโตอินบ้างสิมาเล่นโตอินบ้าง แล้วเขาบอกว่าหลิงหลิงตอบว่าไงรู้ป่ะหลิงหลิงบอกอะไรคือโตอินอะมันแตกต่างยังไงกับ TikTok หรอคือน้องหลิงก็ตามไม่ทันแล้วอะนะ มันหลายสื่อมากอะนะคือเวลาจะนอนก็ไม่มีอยู่แล้ว ยังจะให้ฉันเล่นโตอินแค่เว่ยปัวนี่ฉันจะปลีกเวลามาโพสก็แทบจะไม่มีเวลาเล่นแล้วอะ โอ้ก็สงสารคู่นี้นะเพราะงานเยอะงานเติมอะบางทีอาจจะต้องมีคล้ายๆสองคนนี้ต้องหาผู้จัดการที่ทางสื่อโซเชียลมาดูแลโดยเฉพาะว่าเล่นเองคงไม่ไหวแล้วก็คอยแบบถ่ายรูปอัปเดตอัปเดตอะนะต้องมีคนทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะแล้วล่ะแล้วจะครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มเลยเพราะเดี๋ยวนี้เราเอาใจคนดูไม่ถูกบางคนเขาก็สิงอยู่ใน TikTok บางคนก็สิงอยู่ในโตอินบางคนก็สิงอยู่ใน ไอ จี บางคนก็สิงอยู่ใน Twitter ต้องแต่งตั้งคนหนึ่งอ่ะสองคนอาจจะร่วมกันจ้างคนหนึ่งก็ได้ดูทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลของทั้งคู่อ่ะดูร่วมกันเลย แต่ละคนไปทำอะไรก็โพสโพสโพสเน้นโพส นะเออมันต้องอย่างเงี้ยไม่งั้นสองคนทำเองทำไม่ทันหรอกค่ะ แล้วคราวเนี้ยพอเมื่อวานวันอังคารใช่ป่ะเอก็ยุ่งทั้งวันเหมือนกันพอกลับมาดูก็เหมือนไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกแล้ว หายไปอีกแล้ววันจันทร์นี่โอ้โหเสิร์ฟกันรัวๆใช่ป่ะวิแฟนตื่นเต้นตลาดหลิงออมวีดไว้กันใหญ่ทั้งไทยทั้งเทศ ตลาดไทยตลาดเทศวีดไว้เพราะว่าวันจันทร์นี่เสิร์ฟกันรัวๆวันอังคารเงียบกริบอะใช่ไหมหรือเอตกข่าวอะไรแต่เอไม่เห็นนะไม่เห็นอะไรอัปเดตเลยอะ มาวันพุธก็คือวันนี้เนาะเดี๋ยวรอดูนะอย่าปล่อยให้เงียบอย่างนี้นะไม่รู้สิ เอเห็นว่าต้องมีผู้จัดการทางด้านโซเชียลของน้องอะจะจ้างคนหนึ่ง แบบน้องหลิงคนหนึ่งน้องออมคนหนึ่งก็ว่าไปหรือจะเอาสองคนแล้วจ้างผู้จัดการร่วมกันคนหนึ่งก็ได้ คุณไม่ต้องทำอะไรค่ะตามหลิงออมไปเลยแล้วก็แบบเสิร์ฟข้อมูลอะอัพลงในโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม จริงๆต้องมีแล้วเพราะว่าน้องหลิงน้องออมอ่ะเขาดังไปทั่ว ต่างประเทศด้วยไทยด้วยใช่ป่ะ คุณต้องอัพให้ไวอ่ะจะมาแบบวันหนึ่งอัพรัวๆวันหนึ่งไม่อัพมันไม่ได้ไงคราวนี้จะไปหวังแอดมินช่องสามใจซ่อนรักคงไม่ไหวเพราะเข้าใจว่าแอดมินเพจ ใจซ่อนรักเขาต้องดู ซีรีส์เรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้นควรจะจ้างอ่ะมันไม่แพงมากหรอกคิดว่านะถ้าเทียบกับ รายได้มหาศาลที่จะเข้ามาของน้องหลิงน้องออมมันต้องสร้างกระแสยุคนี้ เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีกระแสไม่มีข่าวอัปเดตคุณก็จะค่อยๆเงียบไปเงียบไปเหมือนตอนนั้นที่ แฟนๆก็ใจแป้วว่าทั้งคู่ เอ๊ะโมเมนต์คู่มันหายไปใช่ป่ะ ต้องเสิร์ฟทุกวันว่ะจริงๆ เลี้ยงกระแสอะ ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวมี fan meet ก็อีกครั้งแบบจะมาโอ้แล้วยิ่งใกล้ fan meet อย่างเงี้ยต้องรีบเลยเพราะว่าตั๋ว live streaming อ่ะให้คำตอบเขาได้ยังมีซับเปล่าซับอังกฤษอ่ะให้คำตอบยังเอยังไม่เห็นนะหรือว่าถ้าใครเห็นคำตอบแล้วมาช่วยอัปเดตกันได้นะแล้วก็เรื่องราคาอีกเหมือนกันที่เอเห็นก็คือหลายคนก็ยังถามว่าเฮ้ยทำไมราคาไม่เท่ากันคือบางคนเขามาไม่ทันคำตอบของแอดมินครั้งก่อนที่บอกว่าให้ไปซื้อในเว็บจะได้ราคาถูกกว่าในแอป อ่ะถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของน้องหลิงน้องออมเราได้มาดูคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนะคะคุณจะประหยัดไปอีก เกือบร้อยป่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้นน่ะให้ไปซื้อในเว็บช่องสามนะ อย่าไปซื้อในแอปถ้าคุณอยากได้ราคาถูกแต่ถ้าใครสะดวกแอปจ่ายแพงหน่อยนิดนึงค่ะไม่ถึงร้อยมั้งแต่ถ้าใครสะดวกทางเว็บเลือกได้ไปเว็บจะได้ราคาถูกกว่านะเออไปทางเว็บนะเอออย่าไปซื้อในแอปแอปจะแพงกว่าเพราะแอปต้องมีค่าทางลงธรรมเนียมนะถ้าใครบังเอิญได้ดูคลิปนี้ก็นั่นแหละจะซื้อ live streaming น้องก็ไปซื้อในเว็บจะได้ราคาถูกกว่าในแอป เออย้ำบ่อยหน่อยเพราะว่าเผื่อบางทีนะคนเขาไม่ได้ติดตาม มันมันมันหลายแพลตฟอร์มแล้วบางคนมันติดตามไม่ทั่ว ถ้าใครบังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็ฝากบอกบอกต่อๆกันด้วยละกันนะ ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้น้องอีกทางหนึ่งแล้วก็เห็นควรค่ะ หรือว่าเขามีแล้วไม่รู้นะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลทางด้านสื่อโซเชียลของน้องสองคนนี้โดยเฉพาะน้องหลิงน้องออม อัปเดตทุกวันทุกแพลตฟอร์ม ง่ายๆ ขอย้ำว่า อัปเดตข้อมูลน้องๆ ทุกแพลตฟอร์มทุกวัน เพื่อรายได้มหาศาลของตัวน้องเองแล้วก็ของช่องด้วย เลี้ยงกระแสไว้นะคะ อย่าปล่อยผ่านไปนะ ที่เอทำไปคลิปก่อนอะช่องสามีเพชรในมือหลายเพชรที่รอการเจียระไน แล้วกว่าจะเจียระไนให้มันดังขึ้นได้มันใช้เวลานะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ เล่นเรื่องสองเรื่องก็จะมาดังอย่างเงี้ย พอน้องหลิงน้องออมอะเกิดแล้วฉายแสงแล้ว แต่คุณต้องก็ยังต้องพัฒนาน้องอะน้องยังไปได้อีกอะน้องยังเด็กอะให้มันแวววาวกว่านี้แฟนๆเขาพร้อม support แล้วอย่าให้ตกกระแสนะ เพราะว่าเพชรเม็ดงามคู่นี้นะ รอช่องผลักดันอย่าให้กระแสตกนะ เลี้ยงไว้เลยนะ ขอแนะนำค่ะจ้างเถอะค่ะ ไม่แพงหรอก ถ้าเทียบกับรายได้อันมหาศาลของน้องๆนะอ่ะใครมีความคิดเห็นว่ายังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็มาร่วมแชร์ข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ